สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้ไปตลาดมานะครับ แล้วก็ได้สับปะรดมา2ลูกนะครับ มาปอกกินแล้วล่ะ ตัดหัวตัดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ตรงตัวท้ายที่มันเป็นเขาเรียกเป็นจุกท้ายมันอะนะครับ ก็จะไปทิ้งนะครับ ปกติเราก็จะทิ้งกันนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการนำเอาจุกท้ายมันอะเอาไปปลูก นะครับ เอาไปปลูกไว้เผื่อว่ามันโตเราจะได้กินลูกมันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าไม่มีพื้นที่ปลูกหรอกมันอยู่คอนโดอยู่ทาวน์เฮาส์อย่างนี้นะครับในวันนี้ผมจะมีวิธีแนะนำอีกวิธีหนึ่งในการปลูกในกระถางนะครับ ดูแลง่ายแล้วรอดทุกต้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะปลูกกันยังไงครับผม โอเคครับ ปกติสับปะรดที่เราไปซื้อมาจากตลาดพอเราซื้อมาปอกเสร็จแล้วอะไอ้ตรงส่วนนี้ปกติแล้วอะเราจะ ตัดทิ้งนะครับต้องตัดทิ้ง ซึ่งบางที่อ่ะบาง แม่ค้าบางคนเขาก็จะตัดตรงส่วนนี้ด้วยเลยนะครับ ตัดส่วนนี้เอาไว้เหลือแค่จุกนิดเดียว ตัดส่วนนี้ทิ้งไปเลยนะครับ แต่พอดีวันนี้เราไปได้มานี้เขายังไม่ได้ตัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขั้นตอนในการจะปลูกของผมนะครับ คือนี่นะครับพอเราได้ตัว ตรงปลายมันมาแล้วนะแกะตัวเนี้ยแกะรอบนี้ครับออกไปประมาณสัก3ชั้นนะครับ3ชั้นนี่แกะออกเลยนี่ชั้นนี้ นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีรากอยู่แล้วนะครับ ปกติเวลาเขาปลูกเขาจะเอาเนี้ยฝังดินนะครับ แต่วันนี้คือเราจะมาช่วยให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันงอกเร็วขึ้นนะครับการแกะชุดนี้ออกไป นี่นะครับแกะนี้ส่วนนี้นะครับ ตัดออกหน่อยนึงเพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปปลูกแล้วมันจะ เวลาเราจะเอาไปชำเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะทำให้น้ำเสียได้นะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ แกะเหมือนกันเลยแต่เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งเพราะมันจะช้า นะครับนี่ นะครับเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วด้านนี้แล้ว มานี้เลยครับ อุปกรณ์ต่อมาครับจะมีนี่แก้วกาแฟนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังของเราอีกแล้วนะครับเหมือนที่บอกครับทุกครั้งที่ผมจะชำต้นไม้ของผมไม่ว่าจะชำอะไรผมจะใช้ผู้ช่วยทุกครั้งนะครับโอเค เอาเครื่องดื่มชูกำลังมานะครับ ใส่ไปเลยนิดนึง นี่ ใส่น้ำไปเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ขอไปนิดนึงก็ได้ ให้มันจมน้ำ นะครับถ้าไม่จมใส่น้ำไปอีกครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ให้มันจมน้ำให้ตัวรากตัวหัวเมื่อกี้ที่เราปอกออกมาเนี่ยครับปอกมาให้มันจมน้ำไปสักส่วนหนึ่งประมาณสักเซนหนึ่ง นะครับแล้วก็คอยดูน้ำเรื่อยๆอย่าให้น้ำมันแห้งนะครับก็ว่างี้เลย นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับนี่เป็นที่ผมทำไว้ประมาณ6วันแล้วเหมือนที่บอกครับแม่ค้าบางคนเขาก็จะตัดตรงส่วนไอ้ตัว หัวมันเนี่ยตัดออกแต่ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันเหลือเฉพาะส่วนล่างอย่างเดียวแต่ว่าส่วนเหลือส่วนล่างอย่างเดียวนี่ครับผมปอกมาแล้วแช่น้ำไว้วันนี้วันที่6แล้วนะครับ งอกรากเหมือนกัน นะครับงอกรากเหมือนกันน้ำผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ6วันแล้ว นะครับแล้วมันก็มีไอ้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะดันขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเราสามารถเอาชุดนี้ไปปลูกได้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยครับ นี่นะครับ โอเค ก็ใช้กระถางปกติครับแต่ว่าโตๆหน่อยนึงนะครับและไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับเสร็จแล้วก็เอาต้นมานะครับก็ปลูกได้เลยจริงๆผมทำไว้ สองหัวนะครับ เอ้ย นี่นะครับทำไว้ อันนี้ก็เป็นรากแล้วเหมือนกัน นี่ก็เป็นแล้วนะครับนี่นะครับใช้หลักการเดียวกันเลย นะครับ6วันแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ปลูกได้เลยครับ นะครับสับปะรดเป็นพืชรากสั้นครับ ไม่ต้องฝังเขาลึกนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำไปเลยครับ ใครอยากจะปลูกเพื่อสวยงามแทนสับปะรดสีก็ปลูกได้นะครับหากระถางสวยๆมานะครับปลูกต้นละกระถางก็ได้นะครับ นี่นะครับเพราะว่าสับปะรดอะเป็นพืช มันไม่ใช่ผักสวนครัวนะครับ เวลาในการปลูกของมันอ่ะคร่าวๆก็ประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆเกือบ2 ปีถึงจะมีลูกนะครับแล้วแต่พันธุ์ นะครับอันนี้เราก็ปลูกไม่ต้องรีบนะครับเหมือนที่บอก ในตลาดก็ไม่แพงนะครับเพียงแต่ว่า จะทิ้งก็เสียดายนะครับก็เอาลองเอามาปลูกเลยนะครับแล้วทิ้งไว้เลย ใครมีพื้นที่ปลูกลงดินไปเลยก็ได้ใครไม่มีก็ปลูกใส่กระถางนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับดูแลดีๆ นะครับเพราะสับปะรดเป็นพืชที่ เขาเรียกอะไรศัตรูพืชน้อย นะครับผม โอเคหากเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้พอจะเป็นไอเดียในการปลูกสับปะรดเอาไว้เผื่อได้กินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ